กราบสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในความรู้สึกที่พวกเราได้รับ เป็นอาสาสมัครทำงานอย่างพวกเราครับ ได้กำลังใจจากญาติแบบนี้ ถือว่ามีความสุข และเราก็ยินดีช่วยเหลือตามกำลังของเราที่เราสามารถจะทำได้ เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยและญาติๆทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองเฮงๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดไป ขอบคุณครับ